อยากจะให้คนอื่นรีมิกซ์คลิปของเราคลิป reels นะคะ เขาจะเอาไปรีมิกซ์ได้ไหม แล้วเราจะทำยังไง ทุกคนสามารถทำได้นะคะ เป็นวิธีการง่ายๆก่อนที่เราจะโพสต์คลิป reels นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะมองข้าม แต่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น trick เล็กๆ ที่อยากจะบอกทุกคนในการเปิดสร้างรายได้ แล้วก็ ดึงผู้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ ไปลองทำกันเลยค่ะ
ไปที่โปรไฟล์ของเราเลือกตรงคลิป reels นะคะ พอคลิกไปแล้วเราก็เลือกคลิปที่เราต้องการขึ้นมาค่ะ พอได้คลิปที่เราต้องการขึ้นมานะคะ ก็ให้เรา กดเลือกเพลงหรือไม่ใส่เพลงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ อย่างเปิ้ลเลือกแบบไม่มีลิขสิทธิ์เพลง แล้วก็ปรับเสียงเพลงให้ลดลง เพราะมันจะไปกลบเสียงต้นฉบับเปิ้ลนั่นเองนะคะ เปิ้ลก็เลือกแบบนี้ จากนั้นเปิ้ลก็กดถัดไปค่ะ พอกดถัดไปเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาใส่นะคะคำอธิบายให้เรียบร้อยทั้งแฮชแท็กนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง พี่ๆจะเห็นคำว่าเปิดใช้งาน Remix นะคะ ถ้าใครเป็นแถบสีเทาแบบนี้อยู่ก็เลื่อนเป็นแถบสีน้ำเงินเหมือนของเปิ้ลนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยว่าการสร้างรายได้ของเราถูกต้องไหม จากนั้นก็กดแชร์ได้เลยค่ะ